I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. The champions, my friends. And We'll keep on fighting till the end. Oh, we are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will, we will rock you. We will, we will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over. We will, we will rock you.
ค่ะ สวัสดีท่านประธานศิริศิริสมบัตินะคะ ท่านรองจงรักคงคมโนด้วยค่ะดิฉันเปรมกมล ขุนวิเศษนะคะทางฉะเชิงเทราค่ะโอ้มี พี่เปรมขึ้นได้ตัวนี้เพราะคนนี้จริงๆเลยค่ะ คนนี้สุดยอดมากช่วยพี่เปรมทุกอย่างเลย พี่เปรมยังไม่เป็นไอจีอะไรเนี่ยพี่เปรมทำไม่ถูกรุ่นโบค่ะพี่เปรมเนี่ยรุ่นโบนะคะ โบราณค่ะ ให้พี่เปรมไปทำอะไรพี่เปรมทำไม่ถูกนะท่านประธานพี่เปรมจะเลิกด้วยพี่เปรมแบบไม่คิดจะทำตัวนี้ด้วยนะเพราะว่าพี่เปรมทำไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เรียกอะไรเนี่ยทำไม่เป็นพี่เปรมทำไม่เป็นแต่ท่านประธานส่งมาเนี่ยเนี่ยสุดยอดมากเลยท่านประธานส่งมาให้พี่เปรมเนี่ยท่านประธานสุดยอดมากขอบคุณท่านประธานด้วยค่ะโอ้โห ดีใจค่ะดีใจที่ท่านทำมาตรงนี้ได้พวกท่านก็ต้องทำได้นะคะเพราะสินค้ามันตรงปกสินค้ามันตรงปกถ้าใครถ้าใครอย่าไปเชื่อพี่เปรมค่ะพี่เปรมอาจจะโกหกก็ได้แต่ถ้าท่านลง อันนั้นคือคำตอบค่ะอันนั้นคือคำตอบสามทหารเสือเราดีมากมาย พี่เปรมไม่รู้จะพูดอะไรท่านที่ขึ้นมาแชร์ก็เยอะแล้วเนาะเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านผู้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 ที่รอคอยพี่เปรมเป็นคนที่ว่าพูดน้อยแต่ต่อยแรงนะ พี่พี่เปรมชอบทำมากกว่าพูดพี่เปรมคอยอ่าท่านอะไรนะ ผู้จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะเอออาจารย์ไพโรจน์เขาบอกว่าคอยคอยพี่เปรมพูดพี่เปรมไม่ค่อยพูดหรอกพี่เปรมขายของไปดูพี่เปรมก่อนเช้าขึ้นมาโหมีแล้วเออเย็นขึ้นมาก็อีกให้พี่เปรมพูดสินค้าให้พี่เปรมพูดอ่ะเออเอออะไรแผนพี่เปรมพูดไม่ได้ ลูกค้ามามึงจะขายหรือไม่ขาย มึงไปร้านไปเลย เขาว่าจันของกันแม่เออเขาว่ามึงไม่ขายมึงปิดร้านไปเลย
เออ
แต่ใจมันอยากเนาะใจมันอยากช่วยคนอื่นเขาเห็นคนอื่นเขามีความทุกข์เนาะเรามีพอที่จะช่วยเขาได้พี่เปรมคิดอย่างนี้ว่าเออเราสามารถที่จะช่วยชีวิตคนอื่นให้เขาดีเราดีแล้วทำไมไม่ช่วยคนอื่นไม่ใช่ว่าช่วยคนอื่นแล้วเราลำบากเราไม่ลำบากเราก็สามารถที่จะช่วยคนอื่นได้ใช่ไหมคะเพราะสุดยอดของเรานี่ใครไม่ลองไม่รู้อ่ะต้องลองอ่ะให้พูดไปเดี๋ยวเวอร์เดี๋ยวหาว่าพี่เปรมเวอร์พี่เปรมชวนคนชวนคนจากที่ได้ดูชวนคนจากที่ได้ดูแล้วเราเป็นคลังอ่ะเรามีเปรียบ
อืม
<laughs>
เออ
เราเป็นคลังเรามีเปรียบเพราะมีสินค้าเยอะใช่ไหม
เออ เออ
ลอง
เออ
ลอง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 เออ้ผลมันตอบรับมันตอบกลับมาหาพี่เปรมนี่สุดยอดมากเลยไม่งั้นพี่เปรมขึ้นไดมอนด์เอ้ข่าวไดมอนด์ไม่ได้ถึงจะเป็นไอ้นี่ไม่ไม่เต็ม
โอ ร้อง ร้อง
steam แต่ว่าพี่เปรมก็สามารถที่จะทำได้ถ้าพี่เปรมทำได้ทุกท่านทำได้ค่ะ
เอ๊
เพราะสินค้าเราตอบโจทย์ไม่ต้องพูดมากเลยสินค้าเราตอบโจทย์ลองให้เขากินไปเลยพี่เปรมไม่เคยเสียดายจะพี่เปรมต้มเป็นหม้อเลยมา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 เดี๋ยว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 เร็วเร็วเร็ว พี่เปรมเป็นคนแบบนี้แต่ยังไงยังไงก็ขอบคุณท่านประธานท่านประธานส่ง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 คนนี้มาให้มันสุดยอดมากเลยอ่ะพี่เปรมได้คนนี้ทำงานให้พี่เปรมทำไม่เป็นมึงบอกหน่อยสิว่ามันไปจิ้มตัวไหนต้องบอกทีละตัวพี่เปรมมันคนโบยอมรับว่าเป็นคนโบเนาะ
ส่ง ส่งพระนารายณ์ ส่งพระนา ส่งพระนารายณ์มา
เออส่งพระนารายณ์มาให้พี่เปรมแบบพี่เปรมดีใจมากเลยยังไงก็ ทีมพระนารายณ์ไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่ต้องกลัวหรอกว่าพี่เปรมขึ้นเป็นขาไดมอนด์คนแรกเลย พระนารายณ์ยิ้มแก้มปีเลย
พระนารายณ์
อ่าขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณทุกท่านถ้าถ้าพี่เปรมทำได้ถ้าทุกท่านก็ทำได้นะคะไม่ต้องกลัว ว่าเราจะทำไม่ได้ ความพยายามมั่นใจศรัทธาและเชื่อถือสุดยอด ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เปรมเป็นคนพูดเยอะนะ <laughs> พูดหน่อยเดียว
แล้วไว้ให้ถึง เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ให้ใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฝันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งที่ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มี โคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาถาโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย
ปรบมือไว้ปรบมือเอา เอาให้ปรบมือไปขัดไปบ้างเร็ว
ปล่อยมันไป แล้วเมื่อสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้น
เอาร้องพร้อมกันเลยเอา
ฉันเป็นหนึ่งคน ที่คนฝันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งที่ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
เอาร้องพร้อมกันเลยเอา
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่สมปอง